สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมอยากเล่า วันนี้ผมก็ มาทำคลิป เกี่ยวกับโคมิเช่นเคย แล้วก็โอเคเราขอนอกเรื่องนิดนึง คือตอนนี้ คือเราเปลี่ยนปกแล้วนะฮะผมทำปกแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ยังช่วงที่แบบยังเปลี่ยนเสียงอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นห่างจากไมค์ขึ้นหรือเข้าใกล้ไมค์อะไรต่างๆ ผมก็พยายามที่จะหาทุกวิถีทางที่แบบ ฟังดู smooth มากที่สุด ซึ่งตอนนี้ผมใช้ไมค์กล้องนะฮะ ไอ้ไมค์ BM 800 ของผม ผมรู้สึกว่ามันจะเก็บเสียงทุกอย่างเกินไป เสียงหายใจผมแรงมาก ผมแบบไม่ได้ดูคลิปตัวเองตลอดเลย โอเค เรามาใช้ไมค์ กล้อง ซึ่งผมอยู่ห่างจากไมค์แล้วนะผมเอามาใส่แทน BM 800 โอเค ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ตัวละครที่เราเกลียดในเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็ง ผมถามหน่อยว่า มีบ้างหรือเปล่า สำหรับบางคนอาจจะแบบไม่มี เพราะตัวละครทุกตัวเนี่ย มันเป็นแบบมันไม่เต็มอยู่แล้ว เลย ไม่เป็นไงว่าจะเกลียด เป็นเพราะมันก็ไม่เต็มทุกตัว อย่าง โคมิก็ไม่เต็ม เป็นเพราะโคมิ พูดไม่ได้ คือไม่ใช่พูดไม่ได้ คือพูดไม่เก่ง ส่วน ทานาโนะเนี่ยผมว่าเป็นตัวปกติที่สุดในเรื่องนะ เป็นคนปกติที่สุดในเรื่อง โอเค เราช่างเรื่องนะไป มาพูดถึงเรื่อง เกลียด ทุกคนเกลียดตัวละครไหนในเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็ง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ซึ่งตัวละครหลักๆที่ผมเกลียด อันนี้คือความคิดส่วนตัว มีอยู่2ตัวละคร ซึ่งตัวละครหนึ่งเนี่ยคือเกลียดเลย คือแบบเกลียดเลยนะฮะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งเนี่ยครึ่งๆกลางๆ โอเค ผมจะมาเริ่มที่ตัวครึ่งๆกลางๆก่อนให้กัน ครึ่งๆกลางๆเนี่ยก็คือนากานากะ นากานากะเนี่ยขออภัยด้วยถ้าอ่านชื่อผิดนะฮะ คือนากานากะเนี่ย ตามที่ผมอ่านมาคือป่วยม2 ไอ้ซับนี่คือซับในเว็บเถื่อนนะฮะ เป็นพอผมตอนดูซีซั่นแรกผมดูเว็บเถื่อนนะ แต่ตอนดูซ้ำรอบ2เนี่ยผมดูใน Netflix โอเคนะ ถือว่าผมสนับสนุน ลิขสิทธิ์ถูกนะฮะอย่าว่าผมนะ คือ ตอนดูเนี่ย มันก็ป่วยม2ผมรู้ว่ามันป่วยม2 คือแบบเพ้อ เป็นแบบโอตาคุที่แบบ คิดว่าตัวเองเป็นคนมีพลังเวท เอาผ้าปิดตามาปิด ว่ามาเป็นเนตรตาไอ้สักอย่างที่มันจะระเบิด นะฮะ ก็เฮ้ย เฮ้ย มันเหมือนเรื่องบางเรื่องเลยนะ แต่เรื่องนั้นผมไม่เคยดู ผมแค่เห็นตัวละครนี้มันมาแบบติดอันดับที่คนชอบมากที่สุดนะ คือไอตัวละครเนี้ย ที่ผมรู้สึกเกลียดเนี่ย เป็นเพราะมันรู้ตัวเองว่ามันทำอะไรลงไปอะแต่มันก็ยังจะทำอะ คือถ้าเห็นรายละจุดเนี่ย มันก็มีด้านปกติอะมันเป็นคนปกติ แต่ทำไมมันถึงพูดแบบนั้นอะ โดยเฉพาะตอนที่ผมดูซ้ำรอบสองเนี่ย ไอตอนที่ตัวเองเนี่ย เข้าไปหาโคมิไอก็คุกเข่าอ่ะ เจ้าคือเจ้าหญิงที่หายไป ผมก็โอ้พระเจ้า what the ผมแบบข้ามเลยนะ พอเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้ช่วงที่ไอตัวผู้หญิงนี้มันมา ผมข้ามเลยนะ ผมแบบไม่ดูเลยเป็นเพราะรู้สึกอายแทนนะคือผมยังอายแทนเลยนะ แล้ว ตอนที่ทำให้ผมรู้สึกเกลียดเนี่ยก็คือ ไอตอนที่ ภาระก็คือตอนแรกที่เจอกันเลย โคมิเนี่ยได้ไปจับคู่กับ นากานากะ แล้วก็ เป็นคู่ซ้อมคู่ซ้อมคู่ฝึก แล้วพอฝึกเสร็จเนี่ย แทนที่จะแบบพูดง่ายๆว่าขอบคุณนี่ แค่พูดว่าขอบคุณ แล้วทำไมต้องพูดว่า ไอ้เจ้าทาสไอ้ขอบคุณไอ้ไม่มันไม่อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะ โอเคไอ้ตัวละครนี้มันก็แบบคือผมรู้สึกว่ามันน่ารัก เป็นเพราะครึ่งหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกเกลียดแต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยผมชม แบบ ตามความคิดของผมเลยคือเป็นตัวละครหนึ่งที่น่ารักและก็สวยพอสมควรนะฮะ แบบ ถ้าเกิดว่าให้จัดอันดับผู้หญิงที่สวยที่สุดในเรื่องเนี่ย ไอ้นากานากาเนี่ยจะติดอันดับท็อป 5 เลยได้นะฮะ แบบอยู่อันดับ 5 รองจากรุ่นพี่อะไรประมาณนั้น มันไม่ใช่รุ่นพี่นะ จริงๆมันเป็นแบบคนรุ่นเดียวกับทานาโนะแต่มันแบบทำตัวเหมือนพี่สาว ผมก็เรียกว่ารุ่นพี่ <laughs> รุ่นพี่ครับรุ่นพี่ ผมมีเรื่องช่วยครับรุ่นพี่ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ นี่คือผมอัดสดๆนะเป็นเพราะ ผมไม่อยากอัดแบบทางการอยู่ยังไง ผมอยากทำแบบสไตล์ของตัวเอง ผมอยากคุยแบบเหมือนภาษาเพื่อนๆนะฮะสำหรับใครที่หงุดหงิดก็เข้ามาฟังแล้วฟังว่าผมพูดแปลกๆ ก็เหมือนเราคุยกับเพื่อนๆแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากพูดคุยโมเมนต์ไหนหรือต่างๆ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ผมชอบคอมเมนต์มาก เห็นไหมหลายครั้งผมคอมเมนต์ยาวริบๆ <laughs> โอเค เรามาตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมเกลียดมากที่สุดเลย ไอตัวละครเนี้ย เป็นตัวละครหนึ่งที่คนชอบนะ มันเป็นตัวละครที่สวยพอสมควรเลย ถ้าเกิดว่า ไม่มีแบบอคติมาผสม <laughs> ไม่มีอคติมาผสม แต่ยังไงยังไงตัวละครนี้ผมก็รู้สึกเกลียดอันดับ 100% นะ 300% คือผมเกลียดตัวนี้จริงๆนะ ไอตัวละครนี้เนี่ยก็คือยามาอิ ยามาอิเนี่ยก็โผล่มาตอนแรกๆเลย ตอนทานาโนะเนี่ย คิดว่าเฮ้ย เราหาเพื่อนโดยการไปบอกดีกว่า ว่าโคมิอยากมีเพื่อน ก็แค่ไปบอกแล้วพอไปบอกเนี่ยอันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่ผมข้ามนี่คือจุด ที่สองคือที่ผมข้ามเนี่ยมีทั้งหมด2จุดก็คือจุดที่นากานากะมาคุกเข่าในห้องแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ย ก็คือจุดนี้ที่มันด่าทานาโนะว่าสวะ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 ผมรู้สึก ทำไมมันด่าทำไมวะ
ไม่ทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
คือ what คือมันเป็นคนที่แบบแบ่งชนชั้น มันบอกว่าเนี่ยตัวเองอยู่ระดับชนชั้นเดียวกับโคมิฉันเนี่ยต้องเป็นเพื่อนกับโคมิเท่านั้น จึงจับทานาโนะไปขังแล้วมันจะไปฝังคือที่มันบอกว่ามันจะพาไปฝังพาไปฆ่านะคือมันจะฆ่าจริงๆนะมีอยู่ตอนที่มันสาภาพรักที่ทานาโนะสาภาพรักกับโคมิก็เป็นแฟนกันแล้วเนี่ยแล้วตอนไปบอกเพื่อนๆที่โรงเรียน คือ ไอยามาอิเนี่ยมัน ถ้าจะไม่ผิดเท่าที่ผมจำได้มันถือมีดหรืออะไรสักอย่างมาจะฆ่าทานาโนะจริงๆเลยนะคือจะฆ่าจริงๆมันคือเป็นสาวยันเนเร มันแบบรักโคมิแต่มันไม่ได้เป็นแฟนนะแล้วมันจะฆ่าจริงๆขนาดโคมิเนี่ยมาพูดว่าเนี่ย ให้ อภัยกับทานาโนะนะฉันเนี่ยรักเขาจริงๆยามาอิยังไม่สนนะยังบอกยังไงฉันก็ไม่ยอมรับอ่ะ มันก็แบบ เป็นตัวคนที่ ผมรู้สึกเกลียดยังไงไม่ว่ามันจะโผล่มากี่ครั้งผมก็รู้สึกไม่ชอบ ตอนอ่านเล่ม11มันมีตอนที่ ยามาอิเนี่ยมันอยากเห็น ไอ้นั่น <laughs> อยากเห็นไอ้นั่น อยากเห็น ผมพูดดีกว่า กกน.ของโคมิ นั่นไงคือสิ่งที่มันอยากเห็น มันก็ไปบอกโคมิบอกเฮ้ยโคมิไปทำแบบนี้มันทำเพื่ออะไรมันทำทำไมอะ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
มันทำทำไมเป็นผู้หญิงด้วยกันเหรอ <laughs> คือผู้ชายยังคิดไม่ถึงแต่สุดท้ายผู้ชายก็ไปนะแล้วก็ ก็แปลกๆไอ้ยามาอิเนี่ยยามาอิเป็นตัวละครที่แบบ ผม ได้ขนานนามคำคำหนึ่งขึ้นมา ตอนที่ดูไม่ว่าจะเป็นการโผล่มาหลายๆครั้งการกระทำต่างๆการพูดต่างๆไม่ว่าจะเป็น ตอนที่ด่าทานาโนะสวะผมก็ what the fuck แล้วตอนที่มานั่งโต๊ะทานาโนะ what the fuck ตอนทานาโนะอยู่บ้านมัน what the fuck ตอนมันถือเข็มยาวๆมา what the fuck ตอนมันไปสระว่ายน้ำ what the fuck ตอนไปซื้อเสื้อผ้า what the fuck คือแบบ what the ทุกครั้งอะผมแบบ
คือแบบ มาทำไมนักหนาวะ
คือแบบมันขัดแข้งขัดขาความสัมพันธ์กับโคมิก็ ทานาโนะยังไงไม่รู้แบบเขากำลังหวานๆเนี่ยจู่ๆมันโผล่มาแล้วก็อีก ตอนหนึ่งที่แบบผม what the fuck แรงๆมากๆเลย what the fuck แบบ what the fuck คือแบบผมพูดจริงๆผมไม่ได้คิดในใจ what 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 the คือเป็นตอนที่แบบ โคมิเนี่ยมาบ้านทานาโนะที่นาจิมิชวนมา แล้ว จู่ๆยามาอิเอาเท้ามายันแล้วก็ เฮ้ยใครจะให้โคมิเข้าบ้านของทานาโนะล่ะแล้วมันก็เข้ามาด้วย มันคือแบบหน้าด้านเกินมากคือเขารู้อะว่ามันสะกดรอยตามมามันเป็นสะกดอะไรอะเขาเรียก stalker stalker <laughs> stalker คือตามมา ทุกที่แล้วตอนไปสระว่ายน้ำ ที่มันรู้ว่าโคมิไปสระว่ายน้ำก็มัน stalker อยู่หน้าบ้าน อยู่ทั้งวัน สมองมันเพี้ยนยังไงนี่คือแบบทั้งวันจริงๆไงมันอยู่ทำไมตรงเสาอะแล้วมันแบบมันไม่อายคนด้วยนะถ้าเกิดว่ามีความอายคนด้วยเนี่ยผมแบบ soft ให้สัก 1% 300% นะไม่ใช่ 100% ลดให้สัก 1% คือแบบ มันแบบมันไม่อายคนเลยมันหน้าด้านเกินไปไหมมันหน้าด้านเกิน ก็ เกินคำบรรยาย ถ้าเกิดว่าจะให้พูดว่าตัวละครนี้ผมให้คำนิยามอะไรผมจะพูดให้อีกครั้ง What the fuck.